สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำหมอนมงคลนั่นเองค่ะ นี่นะคะน้องก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือริบบิ้นของเรานะคะ วันนี้ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ของตา TW นะคะใช้ 2 สีนะ วันนี้ปุ้มใช้สีส้มกับสีขาวนะคะ ก็ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ พอเราได้ริบบิ้นแบบนี้นะคะ วิธีการทำของเราก็คือ จับมาทบปลายค่ะ นะคะ จากนั้นก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งนะ นี่นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มขั้นตอนโดย เราจะเห็นรอยพับนะคะ เราจะมีรอยพับตรงนี้นะคะ เราก็ กางริบบิ้นออกค่ะ ให้เราเห็นรอยพับ จากนั้นเราพับสามเหลี่ยมนะคะ ให้ขอบริบบิ้นนะคะ ขอบริบบิ้นตรงด้านล่างนะคะ ตรงกับรอยพับนะ จากนั้นนะคะ จากนั้น เราพับริบบิ้น ไปตามแนวนี้ค่ะ พับไปทางด้านหลังจากขวาไปทางด้านซ้ายนะคะ นี่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ จากนั้นให้เราพับริบบิ้นกลับมาทางด้านหน้าค่ะ นี่นะ แล้วเราก็กดให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นนะคะ จับเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้ามาในรูตรงนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อีก2เส้นนะคะ เราก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ จับริบบิ้นมา ทบปลาย จากนั้นเราก็พับสามเหลี่ยม โดยให้ขอบริบบิ้นนะคะ อยู่ บริเวณรอยพับนะ พอดีกับรอยพับ จากนั้นก็พับริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็วกพับกลับมาทางด้านหน้า แบบนี้นะคะ จากนั้นก็หยิบเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาสอด แล้วก็ดึงล็อกค่ะ เส้นสุดท้ายก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ 3 เส้นของเรานะคะ ทั้ง 3 เส้นนะ วิธีทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะจับสีส้มขึ้นมา 1 เส้นค่ะ จากนั้นนำเส้นสีขาวนะคะ เข้ามาวางทับต่อแบบนี้นะคะ นี่นะ และเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะมาวางต่อแบบนี้ค่ะ โดยเราจะนำเส้นสีส้ม เส้นนี้นะคะ ขึ้นมาทับนะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นลายขัดประสานกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มทำการสานนะ โดยเราจะใช้ สีส้มเส้นด้านในเส้นนี้นะคะ ของทางด้านขวามือนะ โค้งไปค่ะ โค้งไปด้านหลังเส้นสีส้มของทางด้านซ้ายมือเส้นข้างใน แล้วก็ขัดเส้นสีขาว แล้วก็นำเส้นสีส้มขึ้นมาทับค่ะ อย่างนี้นะ มันจะเป็นลายขัดกันนะคะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะโค้งไป นะคะ จากนี้นะคะที่เราเห็นเนาะ เส้นสีส้มนะคะ อยู่ด้านบนเนาะ เราก็จะจับกดลงไปด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เราก็จะขัด สานนะคะ เป็นแบบนี้นะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจับเส้นสีส้มโค้งไปค่ะ สอดใต้เส้นสีส้ม ทับเส้นสีขาว และก็สอดใต้เส้นสีส้มอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้ริบบิ้นทางด้านขวามืออีกเช่นเคยค่ะ เส้นสีส้มเส้นด้านในสุดนี้นะคะ โค้งไปค่ะ ทำเหมือนครั้งแรกเมื่อกี้เลยนะคะ ทับใต้เส้นสีส้ม ทับบนเส้นสีขาว และสอดใต้เส้นสีส้มอีกหนึ่งรอบค่ะ เส้นสีขาวนะคะ ทับด้านบนเส้นสีส้ม สอดใต้เส้นสีขาว และทับด้านบนเส้นสีส้มค่ะ เส้นสีส้มเส้นสุดท้ายนะคะ โค้งไป สอดใต้เส้นสีส้ม ทับเส้นสีขาว และสอดใต้เส้นสีส้มค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราดึงนะคะ ดึงให้ริบบิ้นเริ่มกระชับค่ะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นจะเริ่มกระชับและล็อกตัวเองนะคะ จะเป็นรูปทรงนะ ฝั่งนี้ก็ดึงเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันเป็นกรวยเนาะ ลักษณะเหมือนกรวยไอติมนะคะ เรากดลงไปค่ะ กดลงไปนะคะ ให้มันพับเข้าไปด้านในนะ แล้วเราก็ดึงข้างบนมาทับ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ อีกรอบนึงนะ นี่นะคะ เป็นกรวยแบบนี้นะ เรากดลงไปนะคะ แล้วก็เอาด้านบนลงมาทับ แล้วก็พลิกค่ะ นี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราค่อยๆไล่ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ เอาแค่พอตึงมือนะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เหรียญลงไปได้เลยนะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการสานนะคะ ไปตามลายนะ อย่างเส้นนี้นะคะ ลายเขานะคะ ก็จะสอดใต้เส้นสีขาว นี่นะคะ ส่วนเส้นสีขาวเส้นนี้นะคะ เขาจะมีช่องสอดตรงนี้นะคะ เราก็ทำการสอดเข้าไปแล้วก็สอดใต้เส้นสีส้มตรงนี้ค่ะ เส้นสีส้มตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีรูสอดนะ เราจะมาสอดที่เส้นสีขาวตรงนี้นะคะ จากนั้นเราหมุนนะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนที่เราสอดเก็บเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ เราไล่ไปตามลายริบบิ้นนะ มีรูให้สอดแบบนี้นะคะ เราถึงสอดนะ ถ้ามันไม่มีรูเราอย่าไปฝืนสอดนะคะ เพราะว่าสอดยังไงมันก็จะไม่ออกเนาะ เห็นไหมคะว่าอันนี้มันจะไม่ได้มีรูให้เราสอดเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นรูข้างในนะที่เราใส่เหรียญลงไป อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อซักถาม สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาตอบนะ หรือว่าคอมเมนต์มาประมาณแบบว่า สอนเร็วไปค่ะ ทำยากจังเลย อย่างนี้คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวปุ้มนะคะจะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ อาจจะทำคลิปนะคะ แก้ไขให้เนาะ นี่นะคะ พอเราทำฝั่งนู้นเสร็จนะคะ เราก็พลิกมาเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ ว่าทำให้มันแน่นขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็จะสอดไปตามลายนะ อันนี้นะคะก็เป็น เหรียญโปรยทานนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็ใช้ริบบิ้นเนี่ยเพียงนิดเดียวนะคะ ไม่ยาวมากเนาะ ใช้ความยาวประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะคะ เราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือแล้วนะคะ เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ แต่ว่าระวังอย่าให้โดนเส้นด้านล่างนะคะ ไม่งั้นมันจะขาดเนาะ นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เหรียญโปรยทานหมอนมงคลของเรานะคะ ทำง่ายนะคะ สีสันเนี่ยสวยงามและก็หลากสีสันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครคิดว่ายาก หรือว่ากำลังงง สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาตอบนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน คลิปหน้านะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้มคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ